สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดู J ห้าสิบ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีสวยมากเลยค่ะตัวนี้ แล้วก็จะมาอธิบายการใช้งานที่ละเอียดให้นะคะ ว่าตัวนี้ใช้งานยังไง ดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นการใช้งานนะคะ เราก็จะเปิดกุญแจนะคะหนึ่งทีเนาะ เปิดกุญแจปุ๊บหน้าจอก็จะขึ้นนะคะ แล้วก็ตัว P ก็จะขึ้น แล้วก็การใช้งานก็คือถ้าเราจะขี่เรากำเบรกหนึ่งทีค่ะกำเบรกหนึ่งทีแล้วรถเราก็จะบิดออกได้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการใช้งานด้านนี้จะมีไฟสูงไฟต่ำนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นแตรนะคะ
ในส่วนของหน้าจอก็จะมีบอกเลขกิโลไมล์นะคะ บอกเปอร์เซ็นต์แบต และในส่วนของระบบสัมผัสหน้าจอนะคะ ปุ่มกดเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธสามารถสัมผัสตรงหน้าจอได้เลย นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าจอกล้องมองหลังนะคะ นี่จอใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้จะมีระบบจอดรถในทางลาดชันให้ด้วยนะคะ คือกำเบรกแล้วกดปุ่มสีส้มสองข้างแบบนี้นะคะ รถก็จะไม่ไหล แล้วก็รถเนี่ยไม่สามารถขยับได้เลยนะคะ และด้านหน้านะคะจะมีระบบปัดน้ำฝนให้ด้วยนะ น้ำฝนได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีระบบทำความสะอาดกระจกให้ด้วยนะคะ นี่กดแล้วน้ำก็จะออกแบบนี้เลยนะคะ ปุ่มกดก็จะอยู่ด้านหน้าตัวรถด้านซ้ายมือเลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ นี่ก็จะเป็นระบบเกียร์สโลว์นะคะ สามารถกดดันลงนะคะ ก่อนจะขึ้นทางลาดชันขึ้นสะพานได้เลยนะคะ ตัวนี้แต่ระบบนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ขึ้นทางลาดชันนะ แนะนำให้เอาขึ้นนะคะเพราะรถจะวิ่งช้าลงเนื่องจากมอเตอร์ใช้แรงส่งเยอะนะคะ
และนี่ก็เป็นฟังก์ชันของรุ่น J ห้าสิบ นะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็นตัวแทนนะคะ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้นะ